เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้อที่สองของแบบฝึกหัดท้ายบทที่สามที่รวมทุกเรื่องไว้รวมทุกเรื่องไว้นะคะ เป็นข้อเจ็ดเนาะในเอกสารของเรา อ่ะ ข้อนี้นะคะ เวลาเริ่มทำโจทย์ก็เหมือนเดิมเนาะ เราก็จะเริ่มจากการอ่านโจทย์แล้วก็วาดรูปนะคะ ชายคนหนึ่งมวลเจ็ดสิบกิโลกรัม โหนเชือกซึ่งแขวนห้อยลงมาจากเพดาน จงหาความตึงเชือก ข้อนี้เขาถามความตึงเชือกเนาะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ กอไก่คือเขาไต่ขึ้นใช่ไหมคะ เราก็วาดก่อน มีเพดาน มีเชือก แล้วคนเนี่ยเขาก็อยู่บนเชือกใช่ไหมคะ มวลเขาเจ็ดสิบกิโลกรัม อ่ะ ทีนี้ เคลื่อนที่ขึ้นก็ทิศความเร่งเนาะ มีทิศขึ้นเท่ากับหนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ วิเคราะห์ free body diagram ที่แน่นอนต้องมีแรงตึงเชือก T ที่มีทิศชี้ขึ้น พุ่งออกจากวัตถุเสมอเนาะ และ W นะคะ มีทิศชี้ลงเนาะ แล้วก็การเคลื่อนที่น่ะ มันเคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะใช้กฎข้อที่สองของนิวตันเนาะ ก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ มีแรงตึงเชือกชี้ขึ้นเป็นบวกเนาะ T ลบ W ชี้ลงเป็นลบนะคะ เอ็ม เอ เนาะ หาแรงตึงเชือก T ก็ย้ายข้าง W บวกกับ เอ็ม เอ นะคะ W นี่มันเท่ากับ เอ็ม จี ใช่ไหมคะ บวกกับ เอ็ม เอ แทนค่าไปเนาะ มวลเป็น เจ็ดสิบ G เป็น สิบ มวลเป็น เจ็ดสิบ A เป็น หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ เจ็ดร้อย บวกกับ เจ็ดสิบ จะเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเนาะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมาก อ่ะ ข้อขอไข่จะต่างออกไปเนาะ ขอไข่เขาจะเคลื่อนที่ลงใช่ไหมคะ แต่ด้วยความเร่งเท่ากันเนาะ แต่เคลื่อนที่ลง กอไก่มันขึ้นใช่ไหมคะ ก็รูปเดิมเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็ไต่ขึ้นอยู่เนาะ อ่ะ มวลของเขา เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะ ทีนี้ W ชี้ลง แรงดึงเชือกชี้ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เขาจะต้องมีความเร่งในทิศชี้ลงเนาะ เพราะว่าเขาเคลื่อนที่ลงนะคะ ด้วยความเร่ง หนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือโจทย์กำหนดมาเนาะ นี้นะคะก็ขอไข่ ทีนี้เคลื่อนที่ลง เราให้คิดที่เคลื่อนที่ลงเนี่ยเป็นบวก ขึ้นเป็นลบเนาะ แต่กอไก่ไม่เหมือนกันเนาะ ขึ้นเพราะเคลื่อนขึ้น เคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ขึ้นเนาะ เคลื่อนที่ขึ้นก็เลยให้ขึ้นเป็นบวกนะคะ ไม่เกี่ยวกับแรงดึงเชือกที่เคลื่อนที่ขึ้นนะคะ แรงดึงเชือกทีก็ทิศเดิมตลอดอยู่แล้ว อ่า ทีนี้เราก็ใช้กฎข้อที่สองเหมือนเดิมเนาะ กฎข้อที่สองนะคะ อ่า ทีนี้จะตั้งเนาะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อ่ะ อะไรที่ที่มีทิศบวกคือชี้ลงก็เอาขึ้นก่อนเนาะ W บวก T ลงเนาะ T ขึ้นเป็นลบนะคะ เอ็ม เอ ทีนี้ T จะเท่ากับย้าย T ไปฝั่งนู้นเนาะ W จะได้เท่ากับ T เท่ากับ W ลบ เอ็ม เอ นะคะ อ่ะ มวลอันนี้อยู่ก็คือ เอ็ม จี ใช่ไหมลบ เอ็ม เอ มวลเจ็ดสิบ G เป็นสิบ ลบเจ็ดสิบคูณกับหนึ่งนะคะ ก็จะได้เจ็ดร้อยลบกับเจ็ดสิบใช่ไหมคะ เท่าเท่ากับหกร้อยสามสิบนิวตันเนาะ อ่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากข้อนี้นะคะ